นิทานคลังปัญญา ตอนที่สาม หนอนในกองขี้วัว พระอริยเจ้าหนึ่งในแปดเซียนนามว่า หันเซียนจือ เมตตากล่าวว่า เมธีทั้งหลายรู้สึกบ้างไหมว่า ท่านกำลังลุ่มหลงหรือโง่เขลาอยู่หรือไม่ ลุ่มหลงไปกับสิ่งเหล่าใด ผู้คนส่วนใหญ่ต่างลุ่มหลงอยู่ในโลกีวิสัย แสวงหารูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ ขยายความนะผม ธรรมารมณ์หมายถึงอารมณ์แห่งธรรม โดยธรรมจะมีอยู่สองความหมาย คือ พระธรรมหนึ่ง และอันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก มีรูปหรือไม่มีรูป ทั้งหมดรวบรวม รวบรวมเรียกกันว่าธรรม พจนานุกรมพุทธศาสนา จีน สันสกฤต อังกฤษ ไทย แล้วสิ่งใดจึงทำให้จิตใจของเราลุ่มหลง นั้นก็คือสุรากามารมณ์ ขยายความนะผม กามารมณ์ กามคุณ อารมณ์ที่น่าใคร่ พจนานุกรมฉบับ ฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทรัพย์สินเงินทองโทสะ ขยายความนะผม อกุศลมูลสาม รากเหง้าของอกุศล ต้นตอของความชั่วร้าย อันได้แก่ หนึ่ง โลสะ ความอยากได้ สอง โทสะ ความคิดพทุสร้าย สาม โมหะ ความหลง พจนานุกรมพุทธศาสตร์ ฉบับประมวลธรรม ที่คอยหลอก คอยหลอกล่อ คอยหลอกล่อนะครับผม อยู่อย่างนั้นนั่นเองนะผม นานมาแล้วว่ามีหนอนตัวหนึ่ง หนอนชนิดนี้เป็นหนอนที่อยู่ในกองขี้วัว กองขี้วัวกองนั้นก็คือบ้านของเขานั่นเอง หากเป็นท่านเอง ให้ลองใช้ชีวิตอยู่ในกองขี้วัวนี้ คงจะไม่ชอบแน่นอน แต่หนอนตัวนี้อาศัยอยู่ในกองขี้วัว เป็นปกติวิสัยของมันอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง มีผู้หวังดีจับหนอนตัวนี้มาชำระล้าง ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อชโลม อีกทั้งประพรมด้วยน้ำหอม ปะแป้งให้มันจนสะอาดหมดจด จัดแจงให้เจ้าหนอนตัวนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นมากว่าเดิม ว่าแล้วก็จับตัวหนอนตัวนี้ใส่ไว้ในกระถางดอกกุหลาบกลิ่นหอมอบอวล ต้นหนึ่ง ถ้าเป็นท่านทั้งหลาย ท่านจะเลือกอาศัยอยู่ที่ไหน ระหว่างกระถางดอกไม้ ดอกกุหลาบ หรือว่ากองขี้วัว แต่หากใช้ปัญญาลองขบคิดพิจารณาดู หนอนตัวนี้จะอยู่ในกระถางดอกกุหลาบได้หรือไม่ เจ้าหนอนอยู่ในกระถางดอกกุหลาบได้ไม่ถึงสามนาที ก็คลานออกจากกระถางดอกกุหลาบกลับไปอยู่ในกองขี้วัวเหมือนเดิม มีหนำซ้ำยังหันหลังต่อว่าผู้หวังดีคนนั้นอีกว่า เจ้านี่ ชอบยุเอ่อชอบยุ่งแต่เรื่องของคนอื่นเสียจริงๆ ทำไมเจ้าถึงเจ้ากี้เจ้าการเช่นนี้ ผู้หวังดีคนนี้ หากได้ยินคำพูดเหล่านี้จะเสียใจหรือไม่ เอาละ นิทานเรื่องนี้ เล่าจบแล้ว เมธีทั้งหลายได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง เจ้าหนอนตัวนี้เปรียบเทียบแล้วหมายถึงใคร ก็คือพวกเราปุถุชน คนธรรมดาสามัญทั้งหลายนั่นเองใช่ไหม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเวไนยสัตว์ก็ได้ ขยายความนะผม เวไนยสัตว์หมายถึงผู้ที่พอจะแนะนำสั่งสอนได้ ผู้ที่สามารถดัดได้สอนได้ สามารถบรรลุธรรม หรือได้รับความสำเร็จได้ เป็นบุคคลประเภทที่สามในบุคคล สี่ประเภทที่เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่า คือ เนยยะผู้พอที่จะแนะนำได้ พจนานุกรม พุทธศาสตร์ ฉบับประมวลทรัพย์ และผู้หวังดีคนนั้นก็เปรียบเสมือนกับตัวแทนของพระพุทธอริยเจ้าทั้งหลาย พระพุทธอริยเจ้าต้องการเพียงปลุกให้ มวลเวไนยสัตว์ได้รู้ตื่นแจ้ง ปรารถนาที่จะฉุดช่วย ให้ล่วงพ้นจากทะเลทุกข์ แต่ไม่ว่าจะร้องเรียกหรือตักเตือนเช่นไร ดูเหมือนเหล่าเวไนยก็ไม่รู้ตื่นสักที กลับยินยอมถลำจมลึกลงไปเช่นเดิมนะผมเดี๋ยวเราจะต่อตอนต่อไปกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ